แถวนี้เหรอ แม่ เจ๊ทุเรียน <laughs> เจ๊ทุเรียนนะ
รถเขารู้ป่ะเนี่ยต้องหลบ
เออแหมเขาขับจนชำนาญแล้ว
เออ
ถ้าแม่มาขับดิ
แล้วคนเขารู้ด้วยว่า
แม่ขับดินั่นไงญาติใครนั่นน่ะ <laughs> นั่นไงญาติใครนั่นน่ะ อ้าวลงรถ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ เดี๋ยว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 ใส่กระเป๋า แม่ใส่ทุเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ย โลละ
ไม่ยืนกิน
เออไปจอดกินก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่ก็ได้ ตรงนี้แตกอ่ะ ทุเรียนแม่ซื้อเยอะมากเลยสี่ลูก ซื้อมาสี่ลูกยังส่งให้นึกว่าต้องเดินหิ้วเอง
อยากไปหา
เอาก็ซื้อน้อยอ่ะ
น้อยของเจ้าของลูกอาจจะต้องเดินเอง
เออ ใช่ไง เหงื่อแตกแล้วคุณแม่เหงื่อแตก
นั่งตุ๊ก นั่งเอ้ยตาเร่งตาเร่ง
หอมมะม่วงอ่ะ หอมมะม่วงสุก ร้านดอกไม้อ่ะ เท่าไหร่นั่นน่ะ
8 บาท
12 บาทม่วงมัน
9 บาท 10 บาท
โอ้โห ไม่เขียวเหวย
บาท 5 บาท
เออ เออ ถูกๆด้วย ขายยกเข่งอ่ะแต่เข่งมันเล็กนะ
เออ ไหนเอ๊ะไหนวะ
อ้าว ฝั่งนู้น
8 8 9
เออ จอดอยู่ข้างนู้นอ่ะ จอดอยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะพี่ ใช่ มันข้างนู้นหรือข้างนู้นอ่ะแม่
ข้างนู้นเปล่า
นู้นป่ะ นู้นนะพี่ไปตรงนู้น
ตอนเช้าไปไม่ซ้อมไม่ได้หรอก
นี่สีขาวเนี่ยพี่คันเล็กเนี่ย ใช่รถเก๋งเนี่ย
6635
6635
กรุงเทพมหานคร
ไหน
มันอยู่ฝั่งนี้
โอ้เขากลัวฝนจะตกกันนี่อ่ะเขาบอก
ใช่ใช่
อืม
ฝนมา
เนี่ย อืม
เดินเก็บ
มันมามืดตึ๊บ
อืม
พูดมาถึงแล้ว คุณแม่จ้ำใหญ่คุณแม่ คุณแม่จ้ำใหญ่ อืม โอ้ยปลาทอด คุณแม่เดินตลาดนัดพร้อมกับแดดเลยครับ
อืม
ร้อนมาก
อะไรนั่นน่ะทุเรียนเหรอหรือ
เอาบาร์บีคิวอ่ะแม่บาร์บีคิวหมูด้วยหรือไก่ด้วย
อืม
ไม้ละ5 บาทตรงนั้นนะ เอาหมดแล้วแม่ หมดแล้ว อืม
อะโวคาโดค่ะ มีลูกนะคะ
โอ้